สวัสดีครับ สวัสดีพบกับคนรักเกษตรอีกแล้วนะครับ วันนี้คนรักเกษตรจะพามาดูวิธีการแยกหน่อบอนโคโลคาเซียนะครับ วันนี้ก็จะมีอยู่2สายพันธุ์นะครับ พันธุ์แรกก็จะเป็นบอน แบล็ค เมจิก แบล็ค เมจิกเนี่ย หน่อเขาจะเยอะไหลเขาก็จะเยอะครับ พันธุ์นี้ ขยายพันธุ์ได้เร็วนะครับ เพราะว่าเนี่ย ให้ลูกเยอะมากเลย ส่วนต้นนี้ก็จะเป็น เลม่อน ไลม์ เลม่อน ไลม์นี้ เห็นอยู่หนึ่งหน่อนะครับ หน่อค่อนข้างน้อยพันธุ์นี้ ก็ ครับ ก้านใบเขาก็จะลายดูเป็นเอกลักษณ์เลยครับ นี่ครับ แบล็ค เมจิก อันดับแรกเราก็เนี่ยแหละครับ ใช้ ไม้นะครับ เขี่ยเบาๆ เขี่ยหาโคนหน่อของเขานะครับ เราต้องหาโคนหน่อของเขาให้เจอนะครับ เมื่อเจอโคนหน่อแล้วเราก็ใช้มีดปาดเลยครับ ปาดให้แนบกับลำต้นแม่นะครับ เพื่อที่จะ ได้รากของเขามา ให้เยอะหน่อย การ แยกหน่อนี้ต้องทำแบบใจเย็นนะครับ นี่ครับออกมาแล้วครับนี่ครับ ก็จะ มีรากติดมาก็ เยอะพอสมควรนะครับ ถือว่าใช้ได้ ได้ไปแล้วครับหนึ่งหน่อ มาหน่อที่สองก็เหมือนเดิมครับ เราใช้ไม้เขี่ยที่ นี่นะครับ บริเวณหน่อนะครับ เขี่ยเบาๆ เขี่ยหาไอ้ โคนหน่อให้เจอ แล้วก็ใช้มีดปักลงไปเลยครับ ค่อยๆแงะขึ้นมา นี่ครับ หน่อที่สอง ก็รากก็ถือว่า พอใช้ได้ครับประมาณนี้ ส่วนอันนี้ไหลเดี๋ยวผมจะตัดเลยนะครับ เพราะว่าแบล็ค เมจิกนี้เป็นบอนที่ ชำง่ายนะครับ ผมเคยทำไอ้ไหลก็หักไปครั้งหนึ่งแล้วก็ ลองเอาไปเสียบนะครับ มันก็มีรากออกมานะครับ มันเป็นแค่ไหลอ่อนๆนะแต่ก็มีรากออกมาถือว่าขยายพันธุ์ได้ง่ายมากครับแบล็ค เมจิกเนี่ย ส่วนต้นนี้เป็นเลม่อน ไลม์ เลม่อน ไลม์นี้ให้หน่อค่อนข้างน้อยเนาะ การขยายพันธุ์ก็ จะช้าหน่อยช้ากว่าแบล็ค เมจิกแบล็ค เมจิกนี้ไปเร็วมากครับแป๊บเดียว 4-5 หน่อออกมา ทำให้ราคาลดฮวบเลย ถูกมากตอนนี้แบล็ค เมจิก เหมาะกับ ผู้เล่นมือใหม่หามาสะสมนะครับ เลม่อน ไลม์ตัวนี้ก็ไม่แพงมากราคาก็ หลักร้อยร้อยกว่า นี่ครับ ไอ้นี้โคนไอ้หน่อเขาจะอยู่ลึกหน่อย ก็ ยากพอสมควรสำหรับเลม่อน ไลม์ต้นนี้ นี่ครับก็ได้รากเข้ามาด้วย ก็พอใช้ได้ครับ ก็เนี่ยครับต้นแม่ก็เอาดินกลบไว้ครับ เราตัดเข้าไปเดี๋ยวไม่นานก็หน่อใหม่จะขึ้นมา นี่ครับวันนี้ก็จะได้ไป ทั้งหมด3หน่อกับ1ไหลนะครับแบล็ค เมจิก 2หน่อ เลม่อน ไลม์ 1หน่อแล้วก็1ไหลนี้จะเป็นของแบล็ค เมจิก อันนี้ผมจะทำแบบไม่ตัดใบนะครับ ส่วนมากแล้วเขาจะตัดใบกันแต่ของผมยังไม่ตัดนะครับเดี๋ยวลองชำดูก่อนถ้ามันไม่เหี่ยวก็เลี้ยงใบต่อได้เลยแต่ถ้ามันเหี่ยวก็เหี่ยวมากก็ตัดใบออกนะครับ ตัดใบออกรอประมาณอาทิตย์เดียวหลอดใหม่ก็จะออกมาแล้ว ไม้โคโลคาเซียเนี่ยก็ แยกหน่อนี่ถือว่าไม่ยากนะ ทำมาก็รอดหมดทุกต้น นี่ครับดินที่ผมผสมไว้นะครับ ก็จะมี หลักๆก็จะเป็น ดินหมักใบก้ามปู แล้วก็ ขุยมะพร้าว สับละเอียด ขุยมะพร้าวสับละเอียดแล้วก็จะเป็น แกลบนี้ผมเน้นให้เป็นแกลบเก่านะครับแกลบที่ ผ่านการหมักแล้ว เนี่ยครับก็ ปุ๋ยคอกก็ถ้าจะใส่ก็ขอเป็นปุ๋ยแบบบดละเอียดนะครับปุ๋ยคอกบดละเอียด รองก้นกระถางด้วย กาบมะพร้าวสับ แต่ถ้ามีใบก้ามปูก็ใช้ใบก้ามปูก็ได้นะครับก็ยิ่งดี วันนี้ไม่มีใบก้ามปูก็ใช้กาบมะพร้าวสับไปก่อน นี่ครับดินใส่แล้วก็เจาะให้เป็นหลุมนิดหน่อยแล้วก็วาง ไอ้ หน่อ บอนลงไปได้เลย ตักดินใส่แล้วก็จัดลำต้นให้อยู่ตรงกลางกระถางให้ดูสวยงามนะครับ ใช้มือกดรอบๆโคนเบาๆ เนี่ยครับก็ทำแบบนี้แหละ ก็ไม่ยากครับมือใหม่ก็ดูแล้วก็ทำกันได้นะครับ ชำไปแบบนี้เลยเดี๋ยวถ้าใบเหี่ยวก็ค่อยตัดทิ้งทีหลัง ถ้าไม่เหี่ยวก็ โชคดี เลี้ยงต่อแบบสวยงามได้เลย เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นต้นนี้เป็นเลม่อน ไลม์ เลม่อน ไลม์นี้ อ๋อเลม่อน ไลม์ปลูกไปแล้วครับอันนี้เป็น หน่อแบล็ค เมจิก แบล็ค เมจิกนี่จะง่ายนะไหลเขาอยู่ตื้น ไหลเขาอยู่ตื้นแล้วทีนี้เวลาเราแยกหน่อออกมานะมันจะขุดง่าย แต่อีกต้นหนึ่งเป็นเลม่อน ไลม์หน่อเขาจะอยู่ลึก อยู่ลึกนี้เราก็จะขุดยากนิดหน่อยนี่ครับเมื่อเราชำเสร็จแล้วเราก็เอามาวาง ในที่ร่มนะครับ ไม่ให้โดนแดดนะครับช่วงอาทิตย์แรกเนี่ย วางในที่ร่มรดน้ำให้ชุ่ม อันนี้เราไม่ต้องกลัวน้ำขังนะครับเพราะว่าดินเรามีความโปร่งพอสมควร รดน้ำให้ชุ่มอยู่ในที่ร่ม และนี่แหละครับคลิปการ แยกหน่อบอนโคโลคาเซียนะครับก็จบเพียงแค่นี้นะครับ หากเพื่อนๆอยากดูคลิปเกี่ยวกับบอนโคโลคาเซียหรืออะโลคาเซียคลิปอื่นก็ กด ติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ดูคลิปใหม่ๆเพิ่มเติม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ